โอเคครับทุกคน ช่วงนี้เราต้องจับตา Apple ครับ เพราะ iPhone จอพับอาจเปิดตัวในปี สองพันยี่สิบหก ลุ้นใช้บานพับแบบ Liquid Metal จอไร้รอยพับเหมือน iPad แต่คาดว่าราคาจะสูงลิ่วครับ แตะ สองพันห้าร้อย เหรียญเลยครับ หรือประมาณ แปดหมื่น บาท พร้อม Touch ไอ ดี แทน Face ไอ ดี ส่วน iPhone 17 ที่ใกล้กว่า อาจได้อัปเกรดใช้จอ M สิบสี่ สว่าง สามพัน นิตทุกรุ่น ต้องรอลุ้น iOS 19 ที่อาจปรับดีไซน์ใหม่ในงาน WWDC ที่ประกาศวันจัดงานแล้ว อนาคตอยู่ที่อุปกรณ์สวมใส่ครับ ข่าวลือเรื่องกล้องเซ็นเซอร์ใน Apple Watch และ AirPods ไม่ใช่แค่ถ่ายรูปครับ แต่ตรวจจับสภาพแวดล้อม เสริม Apple Intelligence ปูทางสู่อุปกรณ์อัจฉริยะในอนาคต ทั้งหมดนี้เราจะมาเจาะลึกกันครับ เช่นเคยเพื่อนๆ ผมขอเวลา ห้า วินาที ให้ทุกคนไปกดไลค์ กดแชร์หรือคอมเมนต์ แล้วเรามาดูกันต่อครับ มีรายงานว่า Apple กำลังเตรียมเปิดตัวสมาร์ทโฟนจอพับเครื่องแรก หรือที่เรียกกันว่า iPhone Fold โดยตั้งเป้าไว้ที่ปี สองพันยี่สิบหก ครับ ซึ่งถ้าหากเป็นจริง ก็ถือว่าช้ากว่าคู่แข่งอย่าง Samsung และ OnePlus ที่ปล่อยมือถือจอพับออกมาหลายรุ่นแล้ว อยู่หลายปีเลยทีเดียวนะครับ แต่เหตุผลที่แท้จริงว่าทำไม Apple ถึงยังไม่รีบเข้าสู่ตลาดนี้ ยังไม่มีการยืนยันออกมาครับ ปัจจัยหนึ่งที่อาจทำให้ Apple ยังไม่รีบ ก็คือการที่พวกเขาอยากทำให้ประสบการณ์ใช้งานสมบูรณ์แบบที่สุด โดยเฉพาะการเปลี่ยนผ่านระหว่างจอด้านนอกและด้านในที่กางออกมา ซึ่งต้องเน้นทั้งความทนทานและความเนียนตา มือถือจอพับรุ่นแรกๆของค่ายอื่น เคยเจอปัญหาเรื่องรอยพับบนจอ ซึ่งเป็นสิ่งที่ Apple น่าจะพยายามแก้ไขให้ได้ก่อน ถึงแม้ว่ารอยพับบนจอจะเป็นจุดสังเกตที่สำคัญในมือถือจอพับยุคแรก อย่าง Samsung Galaxy Z Fold รุ่นแรก แต่รุ่นหลังๆก็พัฒนาขึ้นมากครับ การที่ Apple เข้าตลาดช้ากว่า อาจให้พวกเขาได้เรียนรู้จากความก้าวหน้าของวงการ และตั้งใจจะส่งมอบผลิตภัณฑ์จอพับที่ทั้งประณีตและทนทานกว่าเดิม ปราศจากข้อบกพร่องที่เคยพบในรุ่นก่อนๆครับ มีรายงานล่าสุดบอกว่านวัตกรรมสำคัญอย่างหนึ่งของ iPhone จอพับที่กำลังจะมา อาจจะอยู่ที่กลไกบานพับครับ มีข่าวลือว่า Apple วางแผนจะใช้บานพับแบบโลหะเหลว หรือ Liquid Metal ซึ่งเชื่อกันว่าวัสดุสุดล้ำนี้จะช่วยเพิ่มความทนทานโดยรวมของตัวเครื่อง ซึ่งเป็นเรื่องสำคัญมากสำหรับมือถือที่ต้องพับเข้าพับออกอยู่ตลอดเวลา นอกเหนือจากความแข็งแรงแล้ว บานพับโลหะเหลว ยังคาดว่าจะช่วยลดการมองเห็นรอยพับบนหน้าจอได้ด้วย รอยพับนี้ถือเป็นข้อกังวลทั้งในแง่ความสวยงาม และการสัมผัสของมือถือจอพับหลายๆรุ่น การทำให้ส่วนนี้สมบูรณ์แบบดูเหมือนจะเป็นเรื่องที่ Apple ให้ความสำคัญอย่างมากก่อนเปิดตัวรุ่นแรกของพวกเขาครับ นักวิเคราะห์อย่างหมิงชี่กัวและคนอื่นๆ ก็พูดในทำนองเดียวกันว่า Apple ตั้งเป้าจะทำให้หน้าจอด้านในไร้รอยพับให้ได้ การนำวัสดุอย่างโลหะเหลวมาใช้ในดีไซน์บานพับ อาจทำให้ Apple ได้หน้าจอที่เรียบเนียนสม่ำเสมอมากขึ้นเมื่อกางออก เป็นการแก้ไขปัญหาใหญ่ที่เจอกันในมือถือจอพับรุ่นก่อนๆได้โดยตรงเลยล่ะครับ มีข้อมูลหลุดเพิ่มเติมจาก Digital Chat Station เผยรายละเอียดเกี่ยวกับรูปทรงที่เป็นไปได้ของหน้าจอด้านในของ iPhone Fold ครับ โดยมีข่าวลือว่าเมื่อกางออกหน้าจอหลักจะมีอัตราส่วนภาพประมาณ สี่ต่อสาม ซึ่งเป็นขนาดที่ใกล้เคียงกับอัตราส่วนที่ใช้ใน iPad หลายรุ่นของ Apple เลย ทำให้คาดเดาได้ว่าอาจจะมีรูปทรงที่คุ้นเคยกันเป็นอย่างดี อัตราส่วน สี่ต่อสาม นี้เป็นมาตรฐานสำหรับ iPad ส่วนใหญ่มานาน มีเพียง iPad mini รุ่น แปดจุดสาม นิ้วเท่านั้นที่ใช้อัตราส่วน สามต่อสอง การนำรูปทรงคล้าย iPad ที่คุ้นเคยนี้มาใช้กับหน้าจอใหญ่ของ iPhone Fold อาจสร้างความรู้สึกต่อเนื่องในการใช้งานผลิตภัณฑ์ของ Apple และเหมาะกับการทำงานหรือดูสื่อต่างๆ ที่มักทำบนแท็บเล็ต นอกจากนี้ยังมีข่าวลือเรื่องขนาดจอที่เฉพาะเจาะจงด้วยครับ คือหน้าจอด้านนอก ห้าจุดห้า นิ้ว และจอด้านใน เจ็ด จุดแปด นิ้ว การผสมผสานอัตราส่วน สี่ต่อสาม ที่คุ้นเคยเข้ากับขนาดเหล่านี้ อาจทำให้ผู้ใช้ได้ประสบการณ์เหมือนใช้โทรศัพท์ขนาดกระทัดรัดเมื่อพับ และเหมือนใช้มินิแท็บเล็ตเมื่อกางออก เป็นการเชื่อมช่องว่างระหว่าง iPhone และ iPad ที่มีอยู่ได้อย่างลงตัวเลยครับ
ยังไม่จบนะครับ สนับสนุนพวกเราโดยการกดปุ่ม Super Thanks ได้แล้ววันนี้วิธีตามในภาพเลยครับ ขอบคุณครับ
นอกเหนือจากเรื่องจอแล้ว ยังมีข่าวลือเกี่ยวกับสเปคอื่นๆ ที่อาจจะมีใน iPhone Fold รุ่นแรกด้วยครับ ที่น่าสนใจคือ คาดว่าระบบจดจำใบหน้าของ Apple หรือ Face ไอ ดี จะไม่มีในรุ่นนี้ แต่จะใช้การยืนยันตัวตนแบบชีวมาตรแบบ Touch ไอ ดี แทน ซึ่งอาจจะรวมอยู่ในปุ่มด้านข้างเหมือน iPad บางรุ่น เป็นแนวทางการรักษาความปลอดภัยที่แตกต่างออกไป ในส่วนของกล้อง คาดว่าอุปกรณ์นี้จะมีกล้องหลังคู่ครับ แต่ยังไม่มีรายละเอียดชัดเจน นอกจากนี้คาดว่าจะมีกล้องเซลฟี่ทั้งบนหน้าจอด้านนอกและด้านใน ไม่ผู้ใช้สามารถถ่ายรูปตัวเองหรือวิดีโอคอลได้ ไม่ว่าจะพับหรือกางโทรศัพท์อยู่ก็ตาม เพิ่มความยืดหยุ่นในการถ่ายภาพสำหรับสถานการณ์ต่างๆครับ การที่อาจจะไม่มี Face ไอ ดี อาจจะเป็นเพราะข้อจำกัดด้านดีไซน์ของรูปทรงจอพับ หรืออาจจะเกี่ยวกับต้นทุน การใช้ Touch ไอ ดี ที่ปุ่มด้านข้าง ก็เป็นทางเลือกที่พิสูจน์แล้วว่าใช้ได้ดีในอุปกรณ์อื่นๆของ Apple สเปคที่ลือกันมาเหล่านี้ทำให้เราได้เห็นภาพอุปกรณ์ที่น่าจะอัดแน่นด้วยฟีเจอร์ แต่มีการปรับเปลี่ยนบางอย่างไปจาก line-up เดิมของ Apple ครับ เทคโนโลยีสุดล้ำที่อัดแน่นอยู่ใน iPhone Fold คาดว่าจะมาพร้อมกับราคาที่สูงลิ่วครับ ข่าวลือแรกๆชี้ว่าราคาเปิดตัวจะอยู่ในช่วง สองพัน ถึง สองพันห้าร้อย ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ แปดหมื่น บาท ซึ่งทำให้มันอยู่ในกลุ่มสมาร์ทโฟนระดับพรีเมียมสูงสุด แพงกว่า iPhone รุ่นมาตรฐานอย่างเห็นได้ชัด สะท้อนถึงความซับซ้อนในการออกแบบของมัน ราคาสูงที่คาดไว้นี้ตอกย้ำถึงความซับซ้อนและความใหม่ของเทคโนโลยีจอพับ รวมถึงหน้าจอขั้นสูงและกลไกบานพับอย่างชิ้นส่วนโลหะเหลวที่ลือกันมา ตำแหน่งของมันในกลุ่มผลิตภัณฑ์ Apple ก็ยังไม่แน่นอนครับ มันอาจจะเป็นรุ่นที่ ห้า ถัดจาก iPhone สิบแปด สิบแปด Pro Pro Max และรุ่น Air ที่คาดว่าจะเปิดตัวในปี สองพันยี่สิบห้า อีกทางหนึ่ง iPhone Fold อาจจะมาแทนรุ่นที่มีอยู่เดิม หรือสร้างกลุ่มผลิตภัณฑ์ระดับท็อปสุดใหม่ขึ้นมาเลย เมื่อมันเปิดตัวตามที่คาดไว้คือช่วงปลายปี สองพันยี่สิบหก พร้อมกับซีรีส์ iPhone สิบแปด แต่ไม่ว่าตำแหน่งจะเป็นอย่างไร ราคาที่ลือกันในช่วง สองพัน ถึง สองพันห้าร้อย ดอลลาร์ ก็ส่งสัญญาณชัดเจนว่า Apple มองว่าจอพับรุ่นแรกของพวกเขาเป็นสินค้าระดับไฮเอนด์และล้ำสมัยที่สุดครับ เมื่อมองไปข้างหน้าใกล้กว่านั้น ถึง line-up iPhone 17 ที่คาดว่าจะเปิดตัวปลายปีนี้ มีรายงานว่าอาจจะมีการอัปเกรดเทคโนโลยีจอครั้งใหญ่ครับ แหล่งข่าวชี้ว่า Apple อาจนำแผงจอ M สิบสี่ ล่าสุดของ Samsung มาใช้กับทุกรุ่นในซีรีส์นี้เลยทีเดียว แม้ว่า iPhone สิบหก Pro จะใช้หน้าจอตัวนี้อยู่แล้ว แต่การขยายไปใช้กับทุกรุ่นของ iPhone 17 ก็ถือเป็นเรื่องน่าสนใจมาก ตามข้อมูลจากแหล่งข่าวอุตสาหกรรมที่อ้างโดย อี ที News การอัปเกรดนี้จะไม่จำกัดอยู่แค่รุ่น Pro และ Pro Max เท่านั้น แต่ iPhone 17 รุ่นมาตรฐาน และรุ่นที่คาดว่าจะเป็น iPhone 17 Air ก็อาจจะได้รับประโยชน์จากหน้าจอ M สิบสี่ คุณภาพสูงที่ผลิตโดย Samsung นี้ด้วย การเคลื่อนไหวที่เป็นไปได้นี้จะช่วยแก้จุดต่างที่เกี่ยวข้องกับจอของ iPhone รุ่นที่ไม่ใช่ Pro ได้ การนำจอ M สิบสี่ มาใช้ทั้ง line-up ควบคู่ไปกับข่าวลือเรื่องเทคโนโลยี แอล ที พี โอ และ Refresh Rate สูงขึ้นสำหรับรุ่นมาตรฐาน ถือเป็นการยกระดับครั้งสำคัญครับ ซึ่งอาจจะช่วยเพิ่มประสบการณ์การมองเห็นได้อย่างมาก ทั้งความสว่างที่ดีขึ้น ประสิทธิภาพ และการเคลื่อนไหวที่ลื่นไหลสำหรับผู้ใช้ iPhone 17 ทุกรุ่น ลดช่องว่างระหว่างรุ่นมาตรฐานและรุ่น Pro ลงได้ครับ ข้อได้เปรียบหลักของแผงจอ M สิบสี่ ที่อาจมาใน iPhone 17 ทุกรุ่น คือความสามารถในการให้ความสว่างที่เพิ่มขึ้นอย่างมากครับ เมื่อเทียบกับแผงจอ M สิบสาม รุ่นก่อนหน้า จอ M สิบสี่ สามารถให้ความสว่างได้มากกว่าประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ การก้าวกระโดดทางเทคโนโลยีนี้อาจทำให้หน้าจอ iPhone 17 ทำความสว่างสูงสุดได้ถึง สามพัน นิตเลยทีเดียว แม้ว่า iPhone สิบหก จะถูกจัดอันดับว่ามีความสว่างสูงอยู่แล้ว และการทดสอบจากแหล่งต่างๆ ก็แสดงประสิทธิภาพที่ยอดเยี่ยม แต่เพดานความสว่างที่เป็นไปได้ถึง สามพัน นิตสำหรับ iPhone 17 ก็เปิดโอกาสให้มีการปรับปรุงได้อีกมาก ความสว่างที่เพิ่มขึ้นส่งผลโดยตรงต่อการมองเห็นหน้าจอที่ดีขึ้น โดยเฉพาะในสภาพแสงจ้าหรือกลางแดดจัด ช่วยเพิ่มความสะดวกในการใช้งานในชีวิตประจำวันได้อย่างมากครับ นอกเหนือจากการมองเห็นแล้ว หน้าจอที่สว่างขึ้นยังมีประโยชน์อื่นๆอีกนะครับ มันสามารถช่วยลดอาการปวดตาได้ เพราะเราไม่ต้องเพ่งหน้าจอในที่สว่างจ้า นอกจากนี้ความสว่างที่สูงขึ้น มักจะมาพร้อมกับอัตราส่วนคอนทราสต์ที่ดีขึ้น และมุมมองที่กว้างขึ้น ซึ่งอาจนำไปสู่ประสบการณ์การรับชมที่สดใส และสบายตายิ่งขึ้นสำหรับการใช้งานโทรศัพท์ในแต่ละวันบน iPhone 17 ครับ Apple ได้ประกาศวันจัดงานประชุมนักพัฒนาทั่วโลกประจำปี หรือ WWDC อย่างเป็นทางการแล้วครับ ซึ่งเป็นงานสำคัญสำหรับการเปิดตัวซอฟต์แวร์ใหม่ๆ และความคาดหวังที่เริ่มก่อตัวขึ้น ไม่ใช่แค่ตัวงานเท่านั้น แต่รวมถึงสิ่งที่จะเปิดเผยในงานด้วย หนึ่งในข่าวลือสะพัดคือความเป็นไปได้ที่จะมีการปรับดีไซน์ครั้งใหญ่สำหรับ iOS 19 ซึ่งเป็น โอ เอส หลักเวอร์ชั่นถัดไปของ iPhone แม้ว่ารายละเอียดยังมีน้อย และอาจจะเป็นเพียงการคาดเดา แต่แนวโน้มของการปรับโฉมหน้าตา iOS ก็สร้างความตื่นเต้นได้เสมอครับ งาน WWDC เป็นเวทีที่ Apple ใช้แสดงอนาคตของระบบนิเวศซอฟต์แวร์ทั้งหมด ทั้ง iOS iPadOS macOS watchOS และ visionOS การอัปเดตมักเน้นไปที่ฟีเจอร์ใหม่ การปรับปรุงประสิทธิภาพ และบางครั้งก็มีการเปลี่ยนแปลงหน้าตาครั้งใหญ่ เหมือนที่ลือกันสำหรับ iPhone 19 ครับ นอกจากซอฟต์แวร์แล้ว บางครั้ง Apple ก็ใช้เวที WWDC เพื่อเปิดตัวฮาร์ดแวร์หรืออุปกรณ์เสริมด้วย อย่างล่าสุด บริษัทก็ได้เปิดตัวสาย ยู เอส บี-C เป็นช่องต่อหูฟัง สามจุดห้า สำหรับ AirPods Max เพื่อให้รองรับเสียงแบบ lossless ถึงแม้จะเป็นการเปิดตัวเล็กๆ แต่ก็แสดงให้เห็นว่า Apple ยังคงพัฒนาอุปกรณ์เสริมอย่างต่อเนื่องควบคู่ไปกับการเปิดตัวซอฟต์แวร์หลักอย่าง iOS 19 ที่เป็นจุดสนใจสำคัญของงานครับ และข่าวลือรอบใหม่ชี้ว่ากล้องอาจจะถูกใส่เข้ามาใน Apple Watch รุ่นอนาคต แต่ดูเหมือนจะไม่ได้มีไว้สำหรับการถ่ายรูปหรือวิดีโอคอลทั่วไปนะครับ ต่างจากสิทธิบัตรก่อนหน้าที่พูดถึงความสามารถในการประชุมทางวิดีโอ ข่าวลือล่าสุดนี้เน้นไปที่ฟังก์ชันการตรวจจับสภาพแวดล้อมมากกว่า จุดประสงค์ดูเหมือนจะเน้นไปที่การรวบรวมข้อมูลตามบริบทแทนที่จะเป็นการถ่ายภาพโดยตรง กล้องตรวจจับสภาพแวดล้อมเหล่านี้อาจจะใช้วิเคราะห์สิ่งรอบตัว หรือระบุวัตถุหรือสถานที่ที่เกี่ยวข้องกับผู้ใช้ได้ อย่างไรก็ตามข่าวลือในช่วงแรกๆ ก็มักจะถูกตีความเกินจริงไปบ้างในบางครั้ง เป้าหมายหลักดูเหมือนจะไม่ใช่การให้ผู้ใช้ถ่ายรูปเอง แต่เป็นการเพิ่มความสามารถในการรับรู้ และเข้าใจบริบทของนาฬิกา ซึ่งอาจเชื่อมโยงกับฟีเจอร์ เอ ไอ ในอนาคต การมุ่งเน้นไปที่การตรวจจับสภาพแวดล้อมนี้ สอดคล้องกับข่าวลือที่คล้ายกันเกี่ยวกับการใส่กล้องใน AirPods รุ่นอนาคต ฟังไม่ผิดครับ AirPods บ่งชี้ถึงกลยุทธ์ที่กว้างขึ้นของ Apple ในการหาวิธีให้อุปกรณ์สวมใส่ สามารถรวบรวมข้อมูลจากโลกจริงได้มากขึ้น ความสามารถนี้อาจนำไปใช้กับฟีเจอร์ที่เกี่ยวกับ เอ อาร์ การช่วยการเข้าถึง หรือการให้ข้อมูลเชิงรุก เป็นการก้าวไปไกลมากกว่าแค่การติดตามการออกกำลังกายสำหรับ Apple Watch ครับ ยิ่งตอกย้ำข่าวลือเรื่องกล้องที่จะมาใน AirPods เข้าไปอีก เมื่อ Apple เพิ่งยื่นจดสิทธิบัตรที่อธิบายถึงระบบเลนส์ Optical ที่ติดตั้งอยู่ในหูฟังไร้สายครับ ถึงแม้ว่าใน AirPods จะยังคงใช้ดีไซน์ภายนอกคล้ายเดิมมาหลายรุ่น แต่ Apple ก็พัฒนาเทคโนโลยีภายในอย่างต่อเนื่อง ด้วยชิปที่ออกแบบเอง เพื่อปรับปรุงคุณภาพเสียง แบตเตอรี่ และการเชื่อมต่อ ภายใต้ขนาดที่เล็กกระทัดรัดของมัน สิทธิบัตรนี้ซึ่ง Patently Apple ได้ให้รายละเอียดไว้ มีภาพไดอะแกรมแสดงให้เห็นว่าโมดูล Optical อาจจะถูกวางไว้ภายในของตัวหูฟังหลัก หรือก้านของ AirPods ก็ได้ โมดูลนี้ไม่ได้ระบุชัดเจนว่าจะใช้ถ่ายภาพเหมือนกล้อง iPhone แต่ฟังก์ชันของมันดูเหมือนจะเน้นไปที่การรวบรวมข้อมูลบางประเภท จากสภาพแวดล้อมรอบๆหูฟังมากกว่า ตามข้อมูลในสิทธิบัตรเซ็นเซอร์ Optical เหล่านี้อาจจะมีประโยชน์หลายอย่างครับ การใช้งานที่เป็นไปได้ รวมถึงการตรวจจับระยะห่างของผู้ใช้ การรับสัญญาณ Input จากท่าทางของผู้ใช้ หรือแม้กระทั่งการแยกแยะว่าหูฟังกำลังอยู่ในหูของผู้ใช้ หรือวางอยู่บนวัตถุอื่น ซึ่งเป็นการบอกใบ้ถึงความสามารถในการรับรู้บริบทที่ซับซ้อนมากขึ้นสำหรับ AirPods ในอนาคตครับ ระบบเลนส์ Optical ที่จดสิทธิบัตรสำหรับ AirPods น่าจะมีบทบาทสำคัญในแผนการใหญ่ของ Apple ที่จะประสานรวมฟีเจอร์ปัญญาประดิษฐ์หรือที่เรียกรวมๆว่า Apple Intelligence ให้มากขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งเซ็นเซอร์เหล่านี้อาจจะช่วยเสริมความสามารถอย่าง Visual Intelligence ทำให้หูฟังสามารถเข้าใจและตอบสนองต่อสภาพแวดล้อมที่ผู้ใช้มองเห็นร่วมกับอุปกรณ์ Apple อื่นๆได้ หน่วยประมวลผลภายในของ AirPods หรืออุปกรณ์ที่เชื่อมต่ออาจจะใช้สัญญาณจากโมดูล Optical นี้เพื่อปรับการตั้งค่าต่างๆ โดยอัตโนมัติให้ข้อมูลเสียงที่เกี่ยวข้องหรือส่งต่อข้อมูลไปยังเครือข่าย ซึ่งสอดคล้องกับการที่ Apple กำลังสำรวจการใช้กล้องตรวจจับสภาพแวดล้อมที่คล้ายกันสำหรับ Apple Watch รุ่นอนาคตบ่งชี้ถึงแนวทางที่เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันในอุปกรณ์สวมใส่เพื่อเพิ่มการรับรู้บริบท ยิ่งไปกว่านั้น การใส่กล้องหรือเซ็นเซอร์ Optical ใน AirPods ถูกมองโดยบางคนว่าจะเป็นก้าวสำคัญไปสู่แว่นตาอัจฉริยะหรือ Smart Glass ที่ Apple ลือกันมานาน แม้แว่นตาโดยเฉพาะนั้นอาจตั้งเป้าจะเปิดตัวในปี สองพันยี่สิบเจ็ด แต่ AirPods ที่มีเซ็นเซอร์อาจจะมาก่อนหน้านั้นครับ โดยสรุปครับ Apple อาจเปิดตัว iPhone จอพับปี สองพันยี่สิบหก เน้นแก้รอยพับบนหน้าจอ ใช้บานพับโลหะเหลว จอด้านใน สี่ต่อสาม ใช้ Touch ไอ ดี ด้านข้าง ราคาคาดการณ์อยู่ในระดับสูงครับ ประมาณ สองพัน ถึง สองพันห้าร้อย เหรียญ หรือ แปดหมื่น บาท สำหรับ iPhone 17 ที่มีข่าวลือเรื่องการใช้จอ M สิบสี่ คุณภาพสูงในทุกรุ่น อาจเพิ่มความสว่าง ด้านซอฟต์แวร์ รอติดตามการเปิดตัว iOS 19 ที่งาน WWDC ประจำปี ซึ่งประกาศวันจัดงานแล้ว ด้านอุปกรณ์สวมใส่ มีสิทธิบัตรข่าวลือเรื่องเซ็นเซอร์ใน Watch และ AirPods อาจจะไม่ใช่กล้องถ่ายรูป แต่ใช้สำหรับตรวจจับสภาพแวดล้อม เชื่อมโยงกับ เอ ไอ และแผนพัฒนาแว่นตาอัจฉริยะครับ พวกเรารอลุ้นกันได้เลย
ถ้าชอบอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งให้กับพวกเราด้วยนะครับ